ห้องนี้คุณหมอยนรดาเขาจองไว้ให้คนไข้เข้ามารักษาตัวนะ
แต่ฉันเห็นห้องมันว่าง ก็เลยพาคุณแม่มารักษาห้องนี้
ถ้าอยากได้ห้องเพิ่มไปบอกท่านเจ้าของโรงพยาบาลนู่น
แต่ที่ที่ดีกว่านี้ไม่มีแล้วเหรอลูก
ใครอยากสบาย ก็ไปพักโรงแรมนู่น ถ้าใครไม่พอใจ ก็ไปคุยกับหมอใหญ่เอง เพราะเขาให้สิทธิ์ฉันเป็นคนตัดสินใจ
น้องดาววีคิดสมาย
เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้ยังไงโรงพยาบาลเราเสียชื่อเสียงเสียความศรัทธาเคสนี้ผมไม่ยอมต้องมีคนรับผิดชอบ
เออ
ว่าไงคนไข้ห้องสองศูนย์สี่ใครเป็นคนดูแล
เออ หนูเองค่ะคุณหมอ หนูขอลาออก เพื่อรับผิดชอบเคสนี้เองค่ะ
คุณเป็นแค่พยาบาลไม่มีอำนาจอะไรนี่ใครเป็นคนดูแลเคสนี้
เออคือ
ผมเองครับ ผมเป็นคนรับผิดชอบคนไข้ห้องสองศูนย์สี่ครับ
นี่คุณจิรายุคุณก็อยู่มาตั้งนานคุณปล่อยให้เกิดเคสแบบนี้ขึ้นได้ยังไง
ขอโทษครับ คราวหลังผมจะระมัดระวังให้มากกว่านี้ จะไม่ปล่อยให้เกิดเคสแบบนี้ขึ้นอีกแล้วครับ
คราวหลังเหรอมันคงจะไม่มีคราวหลังอีกแล้วล่ะคุณหมอจิรายุ
หมายความว่ายังไงครับคุณหมอ
ผมไล่คุณออก
ครับ คุณหมอ
ทุกคนดูไว้เป็นตัวอย่างนะผมจะทำทุกวิถีทางเพื่อรักษาชื่อเสียงของโรงพยาบาลเราไว้
ค่ะ บีม ทำไมเธอไม่อธิบายให้หมอใหญ่ฟังว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง ฉันรู้นะว่าเคสนี้คุณหมอจิรายุเขาไม่รู้เรื่อง
คุณหมอไม่รู้เรื่อง ฉันก็ไม่รู้เรื่อง
โกหก เธอแอบปลอมลายเซ็นคุณหมอจิรายุเพื่อย้ายคนไข้ออกจากโรงพยาบาลเพื่อเอาคนไข้ที่มีเงินเข้ามาสวมแทน
หรอ เก่งนี่
บีมจ๋าเออมีอะไรกันหรือเปล่า
ไม่มีอะไรค่ะคุณหมอ
บีมผมนึกว่าคุณจะลาออกหนีผมไปซะแล้ว
ถ้าบีมลาออกจริงๆ หมอใหญ่จะยอมไหมล่ะคะ
พูดบ้าๆนะบีมใครจะยอมทำร้ายหัวใจตัวเองล่ะ
หมอใหญ่ก็
ห้องนี้แหละค่ะคุณลุง
อ๋อ จ้า
เอ๊ะคุณลุงไม่มีญาติมาด้วยเหรอคะ
มีลูก แต่อีกสองสามวันเขาก็คงจะตามมา
ค่ะคุณลุง
ความดันปกติค่ะคุณแม่ อ่ะ ออม พาคนไข้มาทำไมหรอ
บีม ห้องนี้คุณหมอยลดาเขาจองไว้ให้คนไข้เข้ามารักษาตัวนะ
แล้ว
ก็ห้องนี้คุณหมอยลดาจองไว้ให้คุณลุงมารักษา
อ้าวเหรอ แต่ฉันเห็นห้องมันว่าง ก็เลยพาคุณแม่มารักษาห้องนี้ ถ้าเธอมีปัญหาอะไร ก็ไปคุยกับหมอใหญ่เองแล้วกัน ถ้าเสร็จธุระแล้ว เชิญ ฉันจะตรวจคนไข้ต่อ
คุณลุงคะ เดี๋ยวหนูหาห้องให้ใหม่นะคะ
จ้าลูก
เออ ออม
อะไร
เรียกคุณหมอยลดามาหาฉันหน่อยสิ พอดีมีคนไข้เคสประกัน ต้องได้รับการรักษาด่วน ขอบใจนะออม
นี่พวกคุณเห็นผมว่านักเหรอ ถึงเอาเรื่องนี้มาใส่หัวผมอะ
หมอใหญ่คะ แต่นี่มันเรื่องของคนไข้ ไม่มีห้องพัก ไม่มีห้องรักษานะคะ
แล้วจะให้ผมทำไง เตียงเต็มมันเป็นเรื่องปกติของทุกโรงพยาบาล ถ้าอยากได้ห้องเพิ่มไปบอกท่านเจ้าของโรงพยาบาลนู่น ผมเป็นหมอใหญ่ไม่ใช่เจ้าของโรงพยาบาล
เออ แต่ว่าเคสนี้คนไข้ของคุณหมอยลดาโดนแย่งห้องนะคะ
โอ้ยแย่งเยื่องอะไรกัน ผมเป็นคนอนุญาตให้คนไข้พักห้องนั้นเองแหละ
ขออนุญาตค่ะ
เอ้าคุณบีม
คุณหมอยลดาคะ ออมไม่ได้บอกค่ะว่ามีคนไข้รอรักษาอยู่
บีม พูดจาอะไรหัดให้เกียรติคุณหมอบ้างสิ เธอเป็นแค่พยาบาลนะ
เป็นพยาบาลที่สามารถไล่เธอออกได้ก็แล้วกัน คุณหมอยลดาไปรักษาคนไข้เดี๋ยวนี้
เอาล่ะเอาล่ะ คุณหมอโยลดาอย่าหาว่าผมสอนนะด้วยจรรยาบรรณแพทย์คนไข้ทุกคนเราไม่สามารถเลือกรักษาได้ ถ้าแค่นี้คุณยังทำไม่ได้ก็อย่ามาเป็นหมอให้อับอายขายขี้หน้าโรงพยาบาลเราเลย
ค่ะ หมอใหญ่
รีบไปรักษาคนไข้เคสประกันเดี๋ยวนี้
แล้วเคสของคุณลุงล่ะคะ ตอนนี้ยังไม่มีห้องเลยนะคะ
เรื่องนั้นไม่ต้องห่วงหรอก เดี๋ยวฉันจัดการหาให้เอง
โอเค ทุกคนแยกย้ายกันไปทำงานได้
ค่ะ หายใจเข้าลึกๆค่ะ ก็ปกติทุกอย่างนะคะ เย็นนี้ก็กลับบ้านได้แล้วค่ะ
แต่ฉันว่าไม่ปกตินะคะ ยังกลับบ้านไม่ได้หรอก
ถ้างั้นเดี๋ยวจะลองสแกนสมองดูนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะคุณหมอ
ห้องมันเต็ม อยู่นี่ไปก่อนแล้วกันนะคะลุง
แต่ที่ที่ดีกว่านี้ไม่มีแล้วเหรอลูก อันนี้มันไม่เกินไปหน่อยเหรอ
ลุง อยู่ไหนมันก็รักษาได้เหมือนกันหมดแหละ ถ้าอยากสบาย ก็ไปพักโรงแรมนู่น นี่มันโรงพยาบาล จะรักษาหรือไม่รักษา
รักษาก็ได้ลูก
บีม ทำไมให้คนไข้มานอนอยู่ตรงนี้ล่ะ
แล้วจะทำไม เธอเป็นหมอเหรอ หรือเป็นเจ้าของโรงพยาบาล ถ้าใครไม่พอใจ ก็ไปคุยกับหมอใหญ่เอง เพราะเขาให้สิทธิ์ฉันเป็นคนตัดสินใจ
เฮ้ยเซ็งจังเลย บีม บีมอยู่ไหนลูกเฮ้ยออกไปยืดเส้นยืดสายดีกว่า อ้าว ตัวอะไรเนี่ย มานอนหน้าห้อง
สวัสดีครับ พักอยู่ห้องนี้เหรอครับ
ก็ใช่นะสิ แกคงเป็นคนไข้อาราถาสิท่าถึงต้องมานอนหน้าห้อง
ครับ แล้วนี่เป็นอะไรมาเหรอครับ
ไม่ได้เป็นอะไร
เอ้า ไม่ได้เป็นอะไร แล้วมารักษาทำไมล่ะครับ
มารักษาเอาเงินประกันยังไงล่ะ ลูกสาวฉันเป็นพยาบาลอยู่ที่นี่ เขาทำประกันให้ฉัน มารักษาทีก็ได้เงินประกันที แบบนี้ไง ถึงแม้ไม่ได้เป็นอะไร แต่ก็ต้องมารักษาตัว
คุณแม่ ออกมาทำไมคะเนี่ย
แม่ออกมายืดเส้นยืดสายนะลูก
อ๋อค่ะ
แล้วที่สำคัญนะ หมอใหญ่ที่นี่ เขาเป็นว่าที่ลูกเขยฉันด้วยนะ ลูกเขยฉันเป็นหมอใหญ่
อะไรกัน เรื่องแค่นี้จะอะไรกันนักกันหนา ทุกโรงพยาบาลเขาก็เป็นอย่างนี้กันหมดแหละ ถ้าเตียงเต็ม คนไข้เขาก็ต้องนอนหน้าห้อง
อุ๊ย นี่ไง ลูกเขยฉันมาแล้ว
ไหนเคสคนไข้ที่มีปัญหา
นี่ค่ะ หมอใหญ่
สวัสดีครับ หมอใหญ่
ผู้ป่วยอนาถาคนนี้นี่แหละค่ะที่ชอบทำตัวมีปัญหา
เขาไม่ใช่ผู้ป่วยอนาถา
เอ้า เขาไม่ใช่ผู้ป่วยอนาถาแล้วเขาเป็นใครเหรอคะหมอใหญ่
เขาเป็น
เป็นใครคะหมอใหญ่
เป็น ท่านเจ้าของโรงพยาบาล
ท่านเจ้าของโรงพยาบาล
โรงพยาบาลเราได้รับการร้องเรียนจากคนไข้เป็นจำนวนมากฉันเลยมาดูด้วยตัวฉันเอง จนฉันมาเจอการทุจริตคอร์รัปชันของบุคลากรในโรงพยาบาลเรา
บีมแม่ขอโทษ
แม่แม่บอกอะไรเขา
ทุกอย่างเลยลูก
แม่ ขอโทษค่ะท่าน
โดยเฉพาะคุณหมอใหญ่ ร่วมมือกับเขาทำกันเป็นขบวนการเลยนะ
ผมไม่เกี่ยวนะครับพยาบาลเขาวางแผนกับแม่เขา
ไม่เกี่ยวได้ยังไงไหนบอกว่าหารห้าสิบห้าสิบ หนูมีหลักฐานค่ะท่าน
มีอะไรจะแก้ตัวไหมหมอใหญ่
ผมขอโทษครับท่านผมผิดไปแล้วให้โอกาสผมนะครับผมไม่ได้ตั้งใจ
ไม่อายเหรอ ดูถูกอาชีพทำลายจรรยาบรรณของตัวเอง พวกคุณไม่เหมาะที่จะอยู่โรงพยาบาลนี้
ผมขอโทษครับท่าน
หนูขอโทษค่ะให้อภัยหนูเถอะนะคะการหนูเป็นพยานได้ค่ะท่าน
ขอโทษด้วยค่ะขอโทษแทนลูกด้วยค่ะ
นะครับท่าน
นะคะ
ผมไม่อยากตกงานผมไม่อยากเสียประวัตินะครับ
นี่แหละนะ ความดีมันทำไม่ยากหรอกแต่คนเลวมันไม่ชอบทำกัน
หัดทำซะบ้างเถอะสังคมจะได้น่าอยู่ขึ้น
ใครให้แกมานั่งกินข้าวในเวลางานแบบนี้ นี่แกเป็นแค่ขี้ข้าอย่ามาทำตัวเสมอเจ้านาย นี่แหละนะ ที่เขาบอกให้เรียนสูงๆจบมาจะได้เป็นเจ้าคนนายคน ไม่ต้องมาเหนื่อยทำงานงกๆเหมือนพวกแกเป็นหัวหน้าคนเนี่ยมันสบายจริงๆเลยเว้ย
โอ้ยอยู่นี่เอง
นี่ฉันเจอค้อนแล้วนะ
เดี๋ยวแกเอาไปทำตรงนู้นเลย ตรงนี้วันมันทำอยู่
อ๋อ เคเค
ทำให้ดีนะวาเดี๋ยวเขาจะว่าเอาได้
นี่พวกเธอไม่ไปพักกันเหรอเที่ยงแล้วนะ
เออจริงด้วยฉันลืมดูเวลาเลยอะ
งั้นเราไปพักกันก่อนก็ได้แล้วค่อยมาทำต่อ
ไปเร็ว ไป
ครับคุณทาวิน ครับผมถึงไซต์งานแล้วครับ ทุกอย่างก็ปกติดีนะครับ คุณทาวินมีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับ
อ่ะน้ำมาแล้ว
ขอบใจจ้ะ
ได้เลยครับคุณทาวินเดี๋ยวผมจะรีบเร่งงานให้เสร็จตามที่กำหนดแล้วนะครับ โอเคครับ
เฮ้ยนุกวันหัวหน้ามารีบไปกันเร็ว
ไปไปไปกินที่อื่น นี่เธอไปกัน
ทำไมล่ะเราเพิ่งได้พักกันเองนะ
ไปเถอะนะเดี๋ยวจะโดนหัวหน้าดุเอา
เชื่อพวกฉันเถอะนะ
ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวฉันพักตรงนี้ดีกว่า
แล้วแต่เธอแล้วกันไปเถอะ
ครับสวัสดีครับ นี่เธอ
นี่คุณทำอะไรของคุณคะเนี่ย
ทำอะไรงั้นเหรอ ใครให้แกมานั่งกินข้าวในเวลางานแบบนี้
โทษนะคะเวลางานมันบ่ายโมงไม่ใช่เหรอคะนี่ก็เพิ่งจะเที่ยงกว่าเอง
อ๋อนี่แกยอกย้อนฉันเหรอไม่รู้หรือไงว่างานมันเร่งอะ มัวแต่บอกอู้กินข้าวอยู่แบบเนี้ยแล้วชาติอะไรมันจะเสร็จฮะ
เดี๋ยวหมดเวลาพักฉันก็ไปเองล่ะค่ะ
ฉันสั่งให้แกไปทำงานเดี๋ยวนี้
คุณมีสิทธิ์อะไรมาทำร้ายฉันคะ
นี่แกเพิ่งมาทำงานใหม่ใช่ไหม ถึงไม่รู้ว่าฉันเป็นหัวหน้าที่นี่ มีหน้าที่ควบคุมดูแลพฤติกรรมคนงานทุกคน ใครที่มันทำงานไม่ได้เรื่องฉันไล่ออกหมด
อ๋อเหรอคะน่ากลัวจังเลยนะคะ
นี่เธอ นี่ ได้ เดี๋ยวได้เห็นดีกัน นี่เธอฉันบอกให้หยุดแก ฉันยังพูดไม่จบแกไม่มีสิทธิ์มาเดินหนีฉันแบบนี้ หัวหน้า นี่แกไม่ได้บอกเพื่อนแกเหรอ ว่าอย่ามาลองดีกับฉัน อย่าคิดว่าเป็นผู้หญิงแล้วฉันจะไม่กล้านะ
พวกเราขอโทษแทนเพื่อนด้วยนะคะ ลูกหมูขอโทษหัวหน้าเขาไปเถอะ ใช่ เขาเป็นหัวหน้าเรานะ เราต้องเคารพเขา
หัวหน้าที่ฉันจะเคารพต้องมีนิสัยที่ดีไม่ใช่กลางไปทั่วแบบนี้
นี่แก ให้เหมือนยายน้อยหน่อยเป็นแค่ขี้ข้าอย่ามาทำตัวเสมอเจ้านาย
ลูกหมู พอเถอะ เราเป็นลูกน้องนะ
นี่แหละนะ ที่เขาบอกให้เรียนสูงๆจบมาจะได้เป็นเจ้าคนนายคน ไม่ต้องมาเหนื่อยทำงานงกๆเหมือนพวกแก เป็นหัวหน้าคนเนี่ยมันสบายจริงๆเลยเว้ย <laughs>
ดูคุณภูมิใจจังเลยนะคะกับการที่เหยียบหัวคนอื่นเพื่อให้ตัวเองสูงขึ้น ฉันละสงสารองค์กรจริงๆเลยนะคะที่มีหัวหน้าไร้คุณภาพแบบนี้
นี่แกกล้าว่าฉันเหรอ
ใช่ ทำไมฉันจะว่าไม่ได้ ฉันได้ยินคนงานเขาพูดกันแต่ฉันก็ไม่เชื่อ จนฉันได้มาเห็นกับตาตัวเองนี่ไง คุณทาวินคะหัวหน้าไซต์งานคนใหม่ของเรานี่เขาโอเคหรือเปล่าคะ
ก็ขยันขันแข็งดีนะครับ ดีกรีไม่แย่เลย
หรอ แต่ทำไมคนงานเราถึงทยอยลาออกกันแบบนี้ล่ะ ฉันว่ามันแปลกๆนะ
เอ่อ อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับท่านประธาน
ฉันรู้ละคุณทาวินก่อนคุณจะเข้าบริษัทแวะส่งฉันที่ไซต์งานหน่อย
อ้าว ทำไมล่ะครับท่านประธาน
เธอนะ
ครับครับ
นี่คุณ เป็นเจ้าของโครงการจริงๆเหรอ ผมไม่เชื่อหรอก
งั้นก็แล้วแต่คุณค่ะฉันไม่ได้บอกให้คุณเชื่อฉันสักหน่อย ฮัลโหลค่ะ คุณทาวินคะ ฉันเห็นท่าแท้ของหัวหน้าไซต์งานนี้แล้วนะคะ ไม่ผ่านจริงๆ ฝากคุณจัดการด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ คนงานเขาก็เป็นคน มีเกียรติมีศักดิ์ศรีเท่ากันหมด แต่คนที่ดูถูกเหยียดหยามคนอื่นแบบคุณต่างหากที่ไม่มีความเป็นคน พวกเธอไปพักผ่อนกันต่อเถอะอย่าไปให้ค่ากับคนแบบนี้เลย ฉันขอตัว
เออนี่เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไป นี่ ฮัลโหล ครับคุณทาวิน มีเรื่องอะไรหรือเปล่าครับ อะไรนะครับ ไล่ออก เออ คุณทาวินครับฟังผมอธิบายก่อนครับ คือ ฮัลโหล ฮัลโหล นี่ฉันตกงานเหรอวะเนี่ย โอ๊ย เออ แล้วฉันจะไปทำอะไรต่อวะเนี่ย
อย่าได้มีที่ยืนขอให้คืนกลับไปคำสาปแช่งร้ายร้ายขอให้คืนสู่เธอให้ชีวิตต่ำต้มให้บาปถมตัวกายที่เธอหวังจงพังทลายเพราะน้ำลายของเธอให้ชีวิตเธอแหลก
โอ๊ย